มาสู ผู้ใดดราม่าปลากระป๋องว่าใช้เครื่องซักผ้าปั่นหมึกมันเป็นหยัง ใช้เครื่องซักผ้ามาปั่นหมึก คนเขาไม่รู้ไง ก็ถึงได้ซื้อกิน ถ้าคนรู้อะเขาไม่ซื้อกินหรอก ใช้เครื่องซักผ้าปั่นหมึกคิดได้ไง ปั่นหมึกแล้วก็ไปซักผ้า ซักผ้าแล้วก็ไปปั่นหมึก ทุเรศว่ะ ทำได้ไง สกปรก อีห่ามึง อีผี อีปอบ อีปอบ กูขอด่าแหน่ อีผากมึง กูสูน กูสูนคักๆ มึงสิซักบ่ผ้า มึงเอาเสื้อผ้ามา กูสิซักให้ กูสิใส่ปั๊บผ้านุ่มหลายๆ แล้วเป็นหยังกูคือใช้เครื่องซักผ้า ก็เครื่องซักผ้ามันถูก มันถูก เครื่องราคาเป็นแสน เครื่องสแตนเลสน่ะ กูบ่มีเงิน มึงเข้าใจบ่ บ้านกูทุกข์ บ้านกูทุกข์ กูมีเงินซื้อแค่เครื่องซักผ้าเนี่ย มึง ราคา 5,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท และเครื่องใหญ่ๆ ก็ราคาหมื่นกว่าบาท อีปอบ นี่กูตักฟองหมดแล้วนี่ กูเขย่าให้มึงนี่ อันผู้ใดว่า ใส่แค่เกลือเหรอ มันเป็นฟองเยอะขนาดนั้นเหรอ อีห่ามึง เกลือมันเค็มแหมสู ปลาหมึกมันก็เค็มแหมสู แล้วกูใส่แรงเหวี่ยงเนี่ย 350 เทอร์โบเนี่ย มึงสิเอาแรงเหวี่ยงเป็นพันเทอร์โบน่ะ มันก็แฮงแต่ฟองท่วมหัวพุ้น มึงสิเล่นนั่น มึงสิเล่นแบบอิหยังกะ เล่นสงกรานต์ก็ได้ตั๊ว อันเล่นฟองนั่นแหม มึงก็อย่าสิซั่วหลาย เข้ามาด่ากูนั่นน่ะ กูเข้าไปเบิ่งผู้ลางคนแหมสู ยังจับขวดนมอยู่แหม ป๊าด ยังจับขวดนม ยังดูดนมอยู่ มึงคือด่าเจ็บด่าแสบแท้ ซั่วมึงใหญ่กว่านี้ มึงสิส่ำใด กูถามแหน่ แล้วผู้ลางคนเด้อมึง ใส่สูทผูกเนคไท อีห่ามึงด่ากู อีปอบ คันอยู่ต่อหน้ากูสิจิกหัวมึงใส่เครื่องซักผ้ากูเลยล่ะ มึงอย่านะ กูสูนแหมสู ขอ บ่อยากด่าดอกพี่น้อง ขอโทษเด้อ ขอโทษหลายๆ แต่บางคำ บางคนมันคักโพดนะ